เดี๋ยวดูคุณลุง ตัดแต่งกิ่งให้ป้าเอาหญ้าตรงนี้ออก มันก็จะสวยงามเหมือนเดิมแล้วนะคะ อ่าแค่ไม่มีหญ้ารกมันก็จะสวยแล้วจ้า คุณลุงก็ต้อง มันหนามนะคะ กระถาง กระถางดอกไม้ที่คุณลุงกำลังทำเอาหญ้าออกอยู่ตรงนี้มันคือสับปะรดสีนะคะ ซึ่งมันก็มีหนามด้วย เมื่อเช้านี้ก็เล่นกับหนามเฟื่องฟ้านะคะสำหรับคุณลุง หนามเฟื่องฟ้าแล้วก็หนามสับปะรดสีเหมือนกันที่หน้าบ้าน คราวนี้ก็ที่กระถางเหล่านี้ ถ้ามันไม่มีหญ้านะ มันก็จะสวยงามมากๆเลยนะเนี่ย แต่เราก็ต้อง มีความเพียรพยายามในการที่จะเอาหญ้าออกนั่นเอง เนื่องจากว่ามันหนามนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุง ฝากกล้องไว้ที่ให้คุณลุงดูคุณลุงเอาหญ้าออกจากตรงนี้ เดี๋ยวป้าไปมัด ตรงนั้นเสร็จ ไปซ่อมเสริมไปมัด ต้นไม้ของป้าเสร็จป้าก็จะมากวาด เอาใบไม้ ให้ ฮัลโหลคุณลุง มาเห็น <laughs> บางทีเวลาที่คุณลุงไปด้านโน้นโอ้โหหญ้าเยอะมากเลยนะเนี่ย จะจะรู้ได้เลยว่าหญ้ามันงาม มันเยอะมากจนมองไม่เห็นคน ความจริงแล้วดอกไม้ไม่สูงนะคะ เดี๋ยวป้าไปมุมนั้น เมื่อสักครู่นี้มันแดดนะคะ เมื่อสักครู่นี้มันแดดป้าเลยไม่เอากล้องมาที่นี่เนาะ เออไม่เอากล้องมาที่นี่เพราะว่ามันแดด มาดูคุณลุง กำลังจะพิชิตหญ้าที่กระถางดอกไม้เหล่านี้ เนาะ กระถางเหล่านี้พิชิตแล้วมันก็จะสวยงามนะคะไม่มีหญ้า และคุณลุงก็คงจะเก็บกวาดหญ้าออกไป อุ้ย ตายแล้วเพิ่งจะเห็นคุณลุงทำไมตัดดอกไม้ดิฉันล่ะคะ ตัดหมดลุยดอกดาวกระจายอ่ะ
ก็เหี่ยวแล้ว
ให้ว่าจะมาเอาไอ้เมล็ดมันอยู่อ่ะ
เอารถนำนะ ไม่ไปไหนหรอก
ว่าจะมาเอาเก็บเมล็ดแล้วก็ค่อยๆหย่อนหญ้าออกให้คุณลุง
งอกนั่นหรอก
โอ้โหดาวกระจายของป้าเหลือแต่ กอหญ้าเหลือแต่ตอหญ้าเดี๋ยวมันคงเกิดใหม่เนาะ มันร่วงไปแต่มันยัง มันยังไม่แก่เท่าไหร่นะไม่รู้จะเกิดไหม อืมดาวกระจายเพราะว่าเราอยากจะให้มันสะอาดแหละเนาะ ก็ต้องรีบตัดรีบตัดแต่ง ตัดหญ้า แล้วก็จะได้แต่ง พื้นที่ให้มันสะอาดสะอ้านเก็บกวาดนะคะ เก็บกวาดด้วยนะคะ โอ้โห น้องไหมทองกับน้องสมายอยู่ยังไง นี่ดูคุณลุงแต่งยากเหมือนกันนะ อืมยังไม่หมด ก็เลยยังไม่เห็นเอ่ยยังไม่งามเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็เอาถุงมือออกแล้วเพราะว่ามัดมันไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวป้าช่วย โอ้โหอันนี้ต้องใช้กรรไกรอ๋อ ดึงไอ้ที่ที่ออกเนาะ หญ้านี้ก็ดึงยากยาก แน่นนะคะ ดึงออกให้หมดหมดก่อน โอ้โห รากหญ้านี้มันแน่นแน่น ไม่อยากแต่ว่า ออกให้หมด ออกไม่หมดก็ไม่งาม อันนี้ด้วย ต้องมีกรรไกรมา นี่ ก็ยังไม่หมดเนาะ ต้องเอากรรไกรมาตัดอันเหลืองๆนี่ออกก่อน กำลังสวยงามเลยพี่น้อง กำลังจะสวยงามแล้ว ถ้าเขาไม่มีหญ้าแล้วก็ เอา ใบแห้งออก โอ้ยยอดกระถินคืองามเถอะวะ อุ้ยเดี๋ยวป้าจะเก็บเอายอดกระถินหน่อยสิ เนี่ยคุณลุงตัด กิ่งกระถินลงมา คุณลุงไม่ให้มันโตอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ถ้าต้นใหญ่แล้วก็จะตัดยาก ทำให้ข้าวของ ต้นไม้อื่นเสียหาย ตัดยากทำให้ต้นไม้อื่นเสียหายก็ก็ต้องเอาออกตั้งแต่ยังเล็กนะ ตัดครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่ามันเกิดอีก เกิดอีกก็ไม่ให้โตอีก ไม่ให้โตสักทีคุณลุงก็ตัดออกหมดเลยกระถินเนี่ย เออตอนนี้ไม่มีด้วยนะไม่มีกระถินด้วยแหละ เหมือนฝนจะตกอีกลินเปาะแปะเปาะแปะ ฝนลินเปาะแปะ นี่ ยอดกระถินงาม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  กินได้นะคะเนี่ยกินได้ เอาไปกินกับซุปเห็ด เอาไปกินกับซุปเห็ด เราได้เห็ดมาเดี๋ยวจะต้องซุปเห็ด นะคะ แล้วป้าก็ได้ดอกแครด้วย เปาะแปะเปาะแปะ ฝนลินเปาะแปะ อ่ะ อันนี้ผักเลี้ยว ต้องมามัดขึ้นอีก มันห้อยย้อยลงมาละ ป้าต้องเอามาฟางมามัดขึ้นอีกนะเนี่ย ฝนรินเปาะแปะเปาะแปะมาอีกแล้ว ก็ มันแค่รินเนาะ มันแค่รินมันไม่ตก เพราะว่าถ้ามันตกจริงๆก็ได้รดน้ำต้นไม้ให้กำลังเหี่ยวเลย แต่ถ้าตกลงมาพอที่จะต้นไม้ชุ่มชื่นให้หน่อยก็จะดีหรอกเนาะ ดูรินเปาะแปะเปาะแปะมาอีกแล้ว <sighs> ตรงนี้ยังยังไม่หมดเลยนะคะ คุณลุงก็เอาหญ้าออกให้ป้าก็ยังไม่หมดฝนก็ รินมา มันไม่ใช่เทมาหรอกตอนนี้ มันโปรยปลายเปาะแปะเท่านั้นเองค่ะ นี่ พอให้เราไม่ได้ทำงานเนาะ แต่ว่าถ้ารินดินเท่านี้ก็ทำได้ ป้าก็จะไปทำต่อตรงนู้นนะคะ แต่ตรงนี้ก็ให้คุณลุงทำ ป้าต้อง เอาโทรศัพท์ เอากล้องของป้าหลบเข้าก่อนเด้อ นี่นะคะ ป้าก็จะมา ทำต่อตรงนี้ แต่ว่า ต้องเอาโทรศัพท์ เข้าร่มก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ